เคยสงสัยกันไหมครับว่ากระเทียมเนี่ยที่เราใส่ในอาหารกันแทบทุกวัน จริง ๆ แล้วอาจจะเป็นยาที่ทรงพลังที่สุดที่ซ่อนอยู่ในครัวของเราเลยก็ได้นะครับ วันนี้แหละครับ เราจะมาไขความลับที่ซ่อนอยู่ในกระเทียมกลีบเล็ก ๆ นี้กัน เดี๋ยวเราจะมาไล่ดูกันทีละข้อเลยนะครับ ตั้งแต่เรื่องที่ว่ากระเทียมจะช่วยปกป้องหัวใจเราได้ยังไง ไปจนถึงการเสริมภูมิคุ้มกันเพื่อสู้กับหวัด แล้วก็อาจจะช่วยลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรังบางอย่างได้ด้วย ที่สำคัญเลยคือ จะใช้ประโยชน์จากมันให้ได้มากที่สุดได้ยังไง มาดูกันครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ย้อนกลับไปหลายพันปีก่อนเลยในยุคที่ยังไม่มียาปฏิชีวนะ หรือว่ายาลดความดัน คนโบราณเขาก็มี superfood เป็นของตัวเองเหมือนกัน และสิ่งนั้นก็คือ กระเทียมของเรานี่เองครับ คำกล่าวนี้อาจจะฟังดูยิ่งใหญ่นะครับ แต่ถ้าลองคิดดูดีๆ ของที่หาได้ง่ายๆ ในครัวเรานี่แหละครับ ที่อาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่นำไปสู่การมีสุขภาพที่ดีขึ้นก็ได้นะ แล้วประโยชน์ข้อไหนล่ะ ที่สำคัญที่สุดที่วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ให้การยอมรับ มาดูกันครับว่าทำไมกระเทียมถึงได้ฉายาว่าเป็นผู้พิทักษ์หัวใจของเรา คืออย่างนี้นะครับ พลังของกระเทียมเนี่ยจะถูกปลดปล่อยออกมาก็ต่อเมื่อเราทุบหรือสับมันเท่านั้น มันเหมือนกับการไปปลุกยักษ์ที่หลับอยู่ข้างในให้ตื่นขึ้นมาเลยครับ ซึ่งสารที่ตื่นขึ้นมาเนี่ยแหละครับ มีชื่อว่าอัลลิซินและนี่คือพระเอกตัวจริงของเราในวันนี้ครับ ตัวเลขลบห้าถึงลบแปดเนี่ยอาจจะดูไม่เยอะนะครับ แต่สำหรับเรื่องความดันโลหิตแล้ว นี่คือความแตกต่างที่สำคัญมากๆเลยนะ มันเทียบเท่าได้กับการลดความดันตัวบนด้วยยาบางชนิดเลยทีเดียวครับ และนี่คือสิ่งที่กระเทียมทำได้โดยอาศัยพลังจากธรรมชาติล้วนๆ นอกจากเรื่องความดันแล้วนะครับ กระเทียมยังช่วยเหมือนกับทำความสะอาดหลอดเลือดของเราด้วย โดยการไปลดเจ้าไขมันเลวหรือ แอล ดี แอล ที่เป็นตัวการทำให้หลอดเลือดอุดตัน ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ เหมือนกับเราส่งทีมทำความสะอาดมืออาชีพเข้าไปจัดการกับคราบไขมันที่เกาะอยู่ในท่อเลยล่ะครับ โอเค นอกจากจะดูแลหัวใจแล้ว กระเทียมยังทำหน้าที่เป็นเหมือนเกราะป้องกันด่านหน้าให้กับร่างกายเราอีกด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันทำงานยังไง โห ดูความแตกต่างนี้สิครับ กลุ่มที่กินกระเทียมเนี่ยป่วยเป็นหวัดน้อยกว่าเกือบ สาม เท่าเลยนะ นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆ ของพลังจากธรรมชาติที่ช่วยป้องกันโรคได้จริง ๆ ครับ แล้วมันทำงานยังไงน่ะเหรอครับ กระเทียมเนี่ยทำหน้าที่เหมือนเป็นผู้ฝึกสอนส่วนตัวให้กับเซลล์ภูมิคุ้มกันของเราเลยครับ มันไปช่วยกระตุ้นทหารในร่างกายเราอย่าง เอ็น เค cells แล้วก็ macrophages ซึ่งก็คือเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่ง ให้ตื่นตัว แล้วก็พร้อมที่จะต่อสู้กับเชื้อโรคที่บุกรุกเข้ามาได้ดียิ่งขึ้นไปอีก เอาละครับ คราวนี้เราจะมองให้ลึกลงไปอีก ในระดับเซลล์เลย เพื่อจะไปดูว่ากระเทียมเนี่ยช่วยปกป้องร่างกายของเราจากความเสื่อมได้อย่างไรบ้าง เซลล์ในร่างกายของเราเนี่ยก็เหมือนกับเหล็กนะครับ ที่มันสามารถขึ้นสนิมได้เมื่อเจอกับสิ่งที่เรียกว่าอนุมูลอิสระ ทีนี้กระเทียมซึ่งมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังมาก ก็จะทำหน้าที่เหมือนเป็นสีกันสนิมชั้นดีเลยครับ คอยช่วยปกป้องเซลล์ของเราไม่ให้เสื่อมสภาพก่อนเวลาอันควร สำหรับประเด็นนี้ต้องมองอย่างสมดุลนะครับ คือถึงแม้ว่าจะมีงานวิจัยที่ชี้ให้เห็นความเป็นไปได้ว่ากระเทียมอาจจะช่วยลดความเสี่ยงมะเร็งบางชนิดได้ แต่ต้องบอกตามตรงว่าหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันยังไม่แข็งแรงพอที่จะสรุปฟันธงได้ขนาดนั้นครับ ยังต้องมีการศึกษาเพิ่มเติมกันต่อไป พลังของกระเทียมยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ มันยังส่งผลไปถึงระบบย่อยอาหาร และก็ระบบเผาผลาญของเราด้วย ซึ่งถือว่าเป็นศูนย์กลางสำคัญของสุขภาพโดยรวมเลยทีเดียว สำหรับลำไส้เนี่ยกระเทียมเป็นเหมือนเพื่อนสองด้านเลยครับ คือสำหรับคนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันเป็นอาหารชั้นเลิศของแบคทีเรียดีๆ ช่วยให้ระบบย่อยอาหารแข็งแรง แต่สำหรับบางคนโดยเฉพาะคนที่มีภาวะลำไส้แปรปรวน มันอาจจะกลายเป็นเพื่อนที่เสียงดังเกินไปจนทำให้เกิดอาการท้องอืดไม่สบายท้องได้เหมือนกันครับ แม้ว่ากระเทียมจะไม่ได้ลดน้ำตาลในเลือดได้ปุบปับเหมือนกับยานะครับ แต่ผลการศึกษาหลายชิ้นก็ยืนยันว่ามันช่วยได้จริง การกินกระเทียมเป็นประจำอาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยเล็ก ๆ แต่มีประโยชน์ในการควบคุมระดับน้ำตาลได้ครับ มาถึงส่วนที่สำคัญมากและนำไปใช้ได้จริงกันแล้วครับ คือรู้ว่าดีอย่างเดียวเนี่ยไม่พอ เราต้องรู้ด้วยว่าจะกินยังไงให้ได้ประโยชน์สูงสุด และที่สำคัญคือต้องปลอดภัยด้วย นี่คือเคล็ดลับง่ายๆเลยนะครับ ที่จะช่วยปลดล็อกพลังของกระเทียมได้สูงสุด เหมือนกับการที่เราต้องปล่อยให้ใบชาแช่อยู่ในน้ำร้อนสักพักเพื่อให้ได้รสชาติที่ดีที่สุดนั่นแหละครับ การทิ้งกระเทียมไว้สัก สิบ นาทีหลังสับ จะทำให้สารอัลลิซิน ซึ่งเป็นพระเอกของเรามีเวลาเกิดขึ้นมาอย่างเต็มที่ก่อนจะนำไปปรุงอาหาร ตัวเลขพวกนี้เป็นแค่แนวทางจากงานวิจัยนะครับ แต่ถ้าหากสนใจจะทานเป็นอาหารเสริมจริง ๆ ควรปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญก่อนเสมอ เพื่อเลือกสิ่งที่เหมาะสมกับร่างกายของเรามากที่สุดครับ และข้อนี้สำคัญที่สุดเลยครับ ย้ำเลยนะ แม้ว่ากระเทียมจะเป็นของจากธรรมชาติ แต่มันก็มีฤทธิ์ทางยาเหมือนกันนะครับ ดังนั้นหากกำลังทานยาบางชนิดอยู่ โดยเฉพาะยาละลายลิ่มเลือด หรือมีคิวจะต้องผ่าตัด การปรึกษาแพทย์ก่อนเป็นสิ่งจำเป็นที่ไม่ควรมองข้ามเด็ดขาดเลยครับ เรื่องราวของกระเทียมในวันนี้ก็เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งที่แสดงให้เห็นนะครับว่า พลังในการดูแลสุขภาพเนี่ยอาจจะซ่อนอยู่ในครัวของเรานี่เอง แล้วสำหรับทุกคนล่ะครับ มีสมุนไพรหรืออาหารอะไรในครัวที่เชื่อว่ามีพลังพิเศษซ่อนอยู่บ้าง ถ้าเนื้อหานี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งช่องตามใจเล่า เพื่อไม่พลาดสาระสุขภาพดีๆที่สรุปให้เข้าใจง่ายแบบนี้อีกนะครับ สวัสดีครับ